สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดูลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนมี เพื่อนสามีมาให้นะคะนี่เป็นกระมังเป็นนั่นเลยค่ะได้ตั้งหลาย ตะกร้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดู นี่ถ้าผ่าออกแล้วจะเป็นอย่างนี้นะกินแบบหวานอมเปรี้ยวนะนิดนึงนะอร่อยมากเลยนะเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบกรอบๆนี่มีเม็ดในเม็ดอยู่ข้างในนิดเดียวเองนะคะกินได้อร่อยมากเขาไปทำขนมเค้กกันนะคะ บางคนเขาก็ไปอบแห้งอบ อันนี้ของแถมนะคะนี่ของแถม อันนี้นี่ค่ะนี่ ลูกอะไรเอ่ยนะคะลูกอะไรเอ่ย มีสารพัดเลยค่ะนี่ลูกเล็กๆ ก็ นะคะ ดูดิ เยอะแยะเลยจะกินยังไงหมดนะคะเนี่ย เยอะมากอร่อยมากกินแล้วอร่อยมากแซ่บมากเลยนะเนี่ย อร่อยมากเลย เนื้อแบบ ฉ่ำมากหวานมากเลยนะ มากินด้วยกันค่ะเดี๋ยวว่างๆทำขนมเค้กนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปแจกเพื่อนบ้านไปแจกญาตินะคะ อร่อยมากมาย กินไม่หมด ก็คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ